สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว หมายกระจ่ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมวันนี้เป็นวันอาทิตย์สดใสสดใสไหมเมื่อกี้ตอนตื่นมามันสดใสตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งจ้ะทำไมถึงบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งตื่นมาโอ้โหตื่นเที่ยงตื่นบ่ายทุกวันนั่นแหละจ้ะพี่น้องแล้วตื่นมาสภาพนี่แหละ ก็คือหนาสดทาแป้งฝุ่นเฉยๆแป้งเคแป้งทาตูดเด็กน้อยแล้วก็ออกจ้ะตั้งใจว่าจะไปร้านไทยแล้วก็จะไปหาเพื่อนอีกคนนึงซึ่งไม่แต่งหน้าไม่ใช่ว่าไม่ให้เกียรติเขานะแต่ผมขี้ข้านเนี่ยแหละจ้ะ ขี้ข้านแต่งหน้าก็เลยโอ้เสียเวลาว่ะ ก็เลยออกมาเลยจะทาแป้งแล้วก็ทาลิปนิดนึงคิ้วก็มาเขียนทั้งมันสวยแบบธรรมชาติธรรมชาติลงโทษ <laughs> เออนั่นแหละไอความที่จะมาตอบคอมเมนต์ก็ได้ หลายๆคนสงสัยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะเกี่ยวกับ เอ่อที่ว่า โดนฝรั่งสแกมเมอร์ทางอินเทอร์เน็ตเอาไอ้นี่แหละแพ้ก็เลยอยู่บ้านก็ไม่ได้อาตั้งทีดักจ่าจนโน่นจนนี่จะกระจนอะไรนักหนา ที่นี่ก็เลยมีเวลาเพราะว่าป๋าขับรถให้แพ้วันนี้เนาะอืมวันอาทิตย์ก็เลยนางก็เลยขับรถให้ได้ นั่นแหละ ก็ หลายคนส่งข้อความมาขอดูนะ ซึ่ง อ่าแพทจะบอกเลยว่าพวกนี้นะมันไม่ใช่รูปเดิมมันไม่ได้ใช่รูปเดิมตลอดเวลาพี่น้องซึ่ง ดูไปก็ อาจจะช่วยได้บ้าง แต่แป๊บนึงตอบข้อความก่อนนี่เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เลย นั่นแหละ มันก็อาจจะช่วยได้บ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอาจจะเห็นแต่ว่าด้วยความที่แพน่ะก็อยากไล่ตอบข้อความข้อความแบบว่า ร้อยข้อความพี่น้อง แพก็ตอบไล่ตอบตามตอบไปทันเด้ ที่นี่น่ะ ก็เลยไม่ได้เอาให้ดูทุกคนแล้วก็ไอ้เรื่องราวนั่นน่ะมันผ่านมาประมาณเป็นปีแล้วจ้ะเขาก็ใช้รูปโปรไฟล์ใหม่แต่ข้อที่จะสังเกตได้เลยก็คือโอ้โหฝรั่งที่ แกเคยเห็นแกคิดสภาพคิดอ่ะคิดภาพตามว่าการที่คนเราจะตกเบ็ดเนาะ มันก็ต้องเอาเหยื่อไปล่อใช่ไหม ด้วยความที่ สาวไทยคนเอเชียอะไรเงี้ย ก็ต้อง เขาก็รู้กันอยู่แล้วนี่ไม่ได้ว่านะอย่ามาด่ามามาด่าเพนะว่ามึงว่าคนไทยด้วยกันนู่นนี่นั่นเขาก็ได้ด้วยความชื่อเสียชื่อเสียงเรียงนามของสาวไทย อยู่แล้วก็คืออยากมีแฟนต่างชาตินี่ก็เพราะว่าอยากรวยขึ้นอยากนู่นอยากนี่ใช่ไหมซึ่งอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาว่าเราอย่างนี้อ่ะตามนั้น ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกอ่าคนที่จะมาหลอกลวงเนี่ยมันก็เอาเหยื่อมาหลอกเราอยู่มันก็เอาเงินเอาทองเอาโน่นเอานี่มามาหลอกมาล่อเรา เพราะฉะนั้นก็สังเกตง่ายๆจ้ะว่าเขาโอ้ถ้ามันเขาอีหลอบนี่แล้วนะ ก็ต้องระวังตัวไม่ใช่ว่า ให้ออกแบบถ้าแบบมันมาแบบว่ารู้เลยว่าโกงจริงๆมาจู่โจมแบบนั้นจริงๆก็ เออเขาเรียกว่าอะไรก็ออกได้แต่ถ้ายังไม่แน่ใจ ก็คุยได้จ้ะแต่คุยแบบมีระยะห่างคุยแบบว่า คุยแบบ มีสเปซแล้วก็รู้จัก ควบคุมตัวเองให้ได้นะว่าความรู้สึกตัวเองไม่ใช่ว่าไปรักเขาแล้วที่นี่ก็อยากหมุนนาอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้ ไอ้คำหวานน่ะจ้ะโอ้ยมันพูดเป็นทุกคนแหละผู้ชายน่ะจะบอกเลย เว้นแต่มันจะพูดหรือไม่พูด อย่างที่แม่เคยพูดพูดไปหลายๆคลิปแหละ ว่า ไอ้คนที่เดี๋ยวพี่จะหายดูเด้อว่าในเพจเพียข้อความมันมากมายขนาดไหน ร้อยสามสิบเจ็ดข้อความยังไม่ได้อ่าน จริง ส่วนมากอาจจะเป็นเรื่องนี้แต่แพ้ก็ยังไม่ได้เปิดอ่านเพราะว่าอะไร อ่า เขาเรียกว่าอะไร ก็ยังไม่มีเวลาเนี่ยกำลังไล่ไล่ไล่นี่แหละจ้ะเนาะ แล้วก็ ก็นั่นแหละให้ทุกคนระวังตัวจ้ะพี่น้อง ด้วยความทุกวันนี้เงินทองมันก็หายากจะไปให้ใครหลอกง่ายๆเงินทองหามากว่าจะได้แต่ละบาท มันไม่ใช่ง่ายๆนะ ก็ ดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็มีข้อความหนึ่งข้อความนี่นาด่า ไหนวะ <laughs> ก็ไม่ด่าเขาดอกจ้ะเล่าสู่กันฟังนะ ไม่เคยรู้จักกันเลยนะ ส่งข้อความมาหาเพไม่ได้เป็นเพื่อนกับเพใน เฟซบุ๊ก ไม่ได้อะไรนะส่งข้อความมาหาเพ ขอยอดสามหมื่นได้ไหมคะวะ คือส่งข้อความมายืมตังค์น่ะพอเข้าใจได้นะ แต่มันนั้นไม่ได้รู้จักกันไงพี่น้องเข้าใจ feel ไหม มาขอยืมตังค์สามหมื่นโดยที่ไม่รู้จักกันเลยจะคลอดลูกก็ลูกเราก็ลูกคุณคุณเป็นคนเอากัน <laughs> เข้าใจ feel ไหม นั่นแหละ โอ้เยอะแยะอะไรก็ไม่รู้ ก็เลย มานั่งพูดนั่งเล่าหน่อยจ้ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ก็มีแดดแล้ว แดดดีวันนี้จะกินข้าวกับอะไรไม่จะไปร้านไทยจะไปซื้อ ข้าวเหนียว ซื้อหน่อไม้ ซื้อหลายอย่างจ้ะ ของขาดบ้านหลายอย่าง ก็ วันอาทิตย์ร้านไทยเขาก็เปิดเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีผักไหมเพราะอยากได้ใบยอเพจะมาทำห่อหมกจ้ะ ห่อหมกก็ทำไปแล้วที่นี่เพื่อนอยากกินดาก็เลยจะทำแบ่งเพื่อน ก็เลยแบบว่า ไปหาเพราะว่าปกติใบยอเพเนี่ยต้องติดบ้านตลอดเวลาเพราะเพเป็นคนชอบกินห่อหมกหน่อไม้เนาะเดี๋ยวที่นี่มาในนี่จ้ะ มันหาไม่เห็นมันมดไม่ใช่มันหาไม่เห็นมันมดมันมดย้อนมาเองไม่ได้กลับบ้านนี่แหละ ประเทศนี้ก็มันอะไรจะหายทีโควิดเออยังยังล็อกดาวน์อยู่เนาะ ล็อกไปเรื่อยแต่จ้ะ ล็อกไปจนกว่ามนุษย์จะมันมีเงิน มีทอง กินนั่นแหละ <laughs> ว่าไปนะ คาดว่าน่าจะประมาณ วันที่ห้าที่หกเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะได้กลับไปทำงานแล้วจ้ะ เพอยากกินไส้กรอกแบบว่า ไส้กรอกหมูเหมือนบ้านเองน่ะแบบ มีมันอะไรอย่างงี้นะพี่น้องเข้าใจไหม เพก็เลยจะไปซื้อหมูสามชั้นมาทำ แต่ตอนเนี้ยได้ข่าวว่า หาไม่ได้เลยหมูสามชั้นจะไปหาอยู่ไหน วันอาทิตย์ไง ใส่นะมีแล้ว ขาดแต่หมู ก็รอ น่าจะรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็วันจันทร์โอ้แพ้ในพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเวลานอนตัวเองเนี่ย พยายามไม่นอนกลางวัน เสร็จแล้วก็เพราะว่าปกติแล้วช่วง หกโมงเย็นอะไรกินข้าวแล้วนะเพก็จะแอบงีบหลับ สองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ตื่นมา ก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไร สี่สองสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยพี่น้อง สรุปว่าก็ยาว แล้วก็อยู่ยาวถึงตีสามตีสี่ กว่าจะตื่นอีกทีนึงอ่ะ ก็เที่ยงบ่ายโมงอะไรเงี้ยโอ้ที่นี่ก็ไม่ได้งานได้การเลยเด้ อืม มันก็เลยเซ็งเจ้าของตอนนี้ก็พยายามเปลี่ยนเวลาเมื่อคืนนี่ก็เมื่อวานนี่ไม่พยายามไม่นอนเลยกลางวันแล้วก็ตื่นเที่ยงวานนี่แล้วก็ พยายามไปนอนตั้งแต่เที่ยงคืนก็นอนไม่หลับจ้ะ มันเคยแล้ววันนี้ก็ตื่นมาเนี่ยเที่ยงครึ่ง บ่ายโมงเออเที่ยงครึ่งแค่ตื่นมาเกือบเกือบบ่ายโมง สรุปว่า คอยดูคืนนี้จะเป็นยังไง อยากกลับมานอนสักห้าหกทุ่มเหมือนเดิมแล้วก็ตื่นมามันเจ็ดแปดโมงเหมือนเดิมช้าสุดก็สิบโมงไป อะไรเงี้ยอืมเพราะอิงยังจะได้งานได้การอะไรดึงไง อันนี้ไม่ได้งานได้การเลยเลย โอ้นั่นแหละจะถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปไปก่อนเด้อ มานั่งคุยด้วยเรื่อยเปื่อยแต่คลิปนี้ไม่มีสาระก็มาบอกให้ฟังอะไรว่าจะคุยจะแชทกับใครสาวๆนะก็ระวังเนื้อระวังตัวระมัดระวัง คุยแบบมีสติกันเด้อ นั่นแหละจ้ะตามนั่นรู้เรื่องไปแหละ บ๊ายบายจ้ะสวัสดีค่ะ